ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ วันก่อนอาตมาได้นำเรื่อง อืม ประวัติของพระพุทธเจ้านะ ในตอนที่พระองค์ทรงเสด็จ กลับเมือง ทรงเสด็จ กลับเมือง ในครั้งแรกนะโยมนะในครั้งแรกเนี่ยที่ไปโปรด เสด็จพ่อให้บรรลุเป็นพระสกทาคามี เป็นต้นโยมแล้วก็พา ท่านนันทกุมารเนี่ย ให้ ออกบวชโยมจนกระทั่งที่ว่า พอในวันที่เจ็ดโยม ในวันที่เจ็ดนี้ก็ ท่านท่านราหุลกุมารเนี่ยนะไปทูลขอ สมบัติ อันเป็น ทรัพย์มรดก ของพระโพธิสัตว์นะ แต่ว่าพระองค์ทรงดำริว่าทรัพย์เหล่านี้เป็นไปตามวัฏฏะเป็นความคับแค้นเป็นบ่อเกิดของทุกข์ พระองค์ก็จึงทรงดำริว่าเราจะให้อริยทรัพย์ แก่ราหุลกุมารโยมซึ่งญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ทีนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ให้ญาติโยมติดตามรับฟังได้เลยนะโยม ว่าด้วยราหุลกุมารบรรพชา ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้หาท่านพระสารีบุตร มาแล้วตรัสว่า สารีบุตรถ้ากระนั้นเธอจงให้ราหุลกุมารบวชเถิด พระเถระยังพระกุมารนั้นให้ผนวดแล้ว ก็เมื่อพระกุมารผนวดแล้ว ทุกข์ มีประมาณยิ่งได้เกิดขึ้นแก่ พระราชาเพราะได้ทรงสดับข่าวนั้น อืมโยมเศร้าโศกเสียพระทัย ตรอมตรมใจอย่างยิ่งที่ได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เอาท่านพระราหุลไปบวชใช่แล้วโยม <laughs> เรียกว่าความหวังแทบจะพังทลายเลยว่างั้นเถอะนะ พระราชาไม่ทรงสามารถเพื่อจะอดกลั้นความทุกข์นั้นไว้ได้ตอนนี้เป็นพระสกทาคามีแล้วนะโยมแต่ก็ยังเศร้าโศกเสียพระทัยอยู่ เพราะว่ายังมีเชื้อของโทสะ อยู่เล็กน้อยนะคงไม่เยอะมากเพราะว่าเป็นพระอริยบุคคลแล้ว พระองค์ได้เสด็จไปสู่สำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าทูลชี้แจงแล้วขอประทานพรว่า พระเจ้าข้า หม่อมฉันขอประทานพระวโรกาส พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ไม่พึงยังบุตร ที่มารดาบิดา ไม่อนุญาตให้บวช อืมก็ไปทูลขอพรนะ ถ้าพ่อแม่เขายังไม่อนุญาตให้ลูกเขาบวชเนี่ย ก็อย่าเอาลูกเขาไปบวชเลยโยมที่จริง เป็นเป็นการทูลที่ดีนะโยม เพราะว่าใน อรรถกถาหรือว่าในที่อื่นท่านจะ ขยายว่าคนบางคนเนี่ย เขาไม่ศรัทธานะเขาไม่ศรัทธาในพระศาสนา ไม่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เมื่อเอาลูกเขาไปบวชเนี่ยเขาอาจจะ ไม่พอใจอาฆาตพยาบาท ทำร้ายเอาเสียก็ได้ นะแต่ว่านี่ พระเจ้าสุโธทนะเป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนาเป็นถึงพระอริยบุคคลเนี่ย พระพุทธเจ้าหรือว่าภิกษุพาราหุลซึ่งเป็น หลานนะนะโยมนะเป็น เป็นหลานนี่ภาษา ราชาศัพท์ เรียกว่าอะไรอาตมาก็ยังนึกไม่ออกนะโยมนะ พระองค์ก็ไม่ทรงโกรธแค้นเพราะว่าเห็นว่าพระพุทธเจ้านะเป็นพระโอรสแล้วก็มีศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะจึงไม่ได้ เศร้าโศกเสียอกเสียใจอะไรมากแต่ถ้าคนอื่นนี่ไม่ได้นะ ถ้าพ่อแม่เขาไม่อนุญาตเนี่ย ถ้าเขาไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสเขาอาจจะอาฆาตพยาบาท หรือว่าก่อความทุกข์โทษต่างๆให้ก็ได้ก็จึงเข้าไป ขอพรโยมเอออาตมานึกออกพอดีที่ว่าหลานชายเนี่ย หรือว่าหลานของพระราชาก็เรียกว่า พระนัดดาโยมพระราชนัดดานะ เป็นหลานนะนะโยมนะ อืมคือว่าเป็นหลานของ พระองค์เองเนี่ยก็เรียกว่า เป็น เลือดเนื้อเชื้อไขนะโยมนะก็ไม่ได้โกรธพระพุทธเจ้าแต่ทูลขอพรว่าต่อไปเนี่ยไม่อยากจะให้พระบวช บุคคลที่พ่อแม่เขาไม่อนุญาตนะโยม ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าประทานพรนั้นแด่ท้าวเธอแล้ว รุ่งขึ้น วันหนึ่ง เสวยพระกยาหารเช้า ใน พระราชนิเวศแล้ว หมายถึงพระพุทธเจ้านะโยมเมื่อพระราชาประทับอยู่ณส่วนข้างหนึ่ง ทูลเล่าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในเวลาที่พระองค์ทำทุกกรกิริยา หมายถึงว่าเสด็จพ่อได้มาทูลตรัส ได้ตรัสกับพระพุทธเจ้านะ ว่าในสมัยที่พระองค์ทรงบำเพ็ญทุกกรกิริยา เทวดาองค์หนึ่ง เข้ามาหาหม่อมฉันบอกว่าพระโอรส ของพระองค์ ทิวงคตแล้ว หม่อมฉันไม่เชื่อถ้อยคำของเทวดานั้น จึงคัดค้านเทวดานั้นว่า บุตรของข้าพเจ้ายังไม่บรรลุโพธิญาณ ย่อมไม่ทำกาละ อืมอันนี้ก็คือว่า เป็นความมั่นใจใน บุญญาธิการของพระโพธิสัตว์ ซึ่งพระราชาเองก็ได้สดับได้ฟังวันที่เขาทำนาย หรือว่าอืมที่ว่าโหรมาทำนาย ลักษณะของพระโพธิสัตว์นะว่าถ้าของเพศฆราวาส ก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถ้าออกผนวดก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยแต่ทีนี้ พระโพธิสัตว์ออกผนวดบำเพ็ญทุกขกริยาจนกระทั่งที่ว่า เอาชีวิตแทบไม่รอดนะหรือว่าเอาพระชนชีพไปทิ้งเสีย ลุกขึ้นก็ ส่วนเซล้มลงหมดแรงตอนที่อด พระกยาหารโยม จนเทวดาตนหนึ่งคิดว่า พระกุมารนี้คงจะสวรรคตหรือว่าที่วงคตแล้วนะก็ได้ รีบ ไปบอกพระเจ้าสุโธทนะ ที่วังโยม พระเจ้าสุโธทนะก็ถามว่าท่านเป็นใครบอกเป็นเทวดา ทีนี้พระเจ้าสุโธทนะก็บอกว่าไม่เชื่อหรอก คือตราบใดที่ลูกเรายังไม่บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย ลูกเราจะทิวงคตหรือจะตายไปเป็นไปไม่ได้หรอกจึงไม่ยอมเชื่อเทวดาที่มาบอกนะ ทีนี้ก็ได้ทรงตรัสว่ามหาบพิตร บัดนี้พระองค์จักเชื่อได้อย่างไรแม้ในกาลก่อน เมื่อเขาแสดงร่างกระดูกแก่พระองค์ทูลว่า บุตรของพระองค์ ขอไป ได้ทูลว่าบุตรของพระองค์ที่วงคตแล้วพระองค์ยังไม่ทรงเชื่อ ได้ตรัส ธรรมปาลชาดก เพราะอุบัติเหตุเรื่องนี้ ในการจบ กถาพระราชาดำรงอยู่ในอนาคามิผล หมายความว่าในชาตินี้เนี่ยพระเจ้าสุโธทนะมหาราชเนี่ย ไม่ทรงเชื่อ เทวดานะ ไม่ใช่แต่เพียงชาตินี้เท่านั้นนะ แม้ในชาติก่อนเนี่ย ตอนสมัยที่เป็น ธรรมปาละ ธรรมปาละกุมารเนี่ย พระเจ้าสุโธทนะซึ่งเป็นพระราชบิดาก็ไม่ทรงเชื่อเหมือนกันนะคือไม่เชื่อว่าธรรมปาลกุมารโอรสเนี่ยจะ สวรรคตแล้วนะไม่เชื่อโยมแต่ว่าเรื่องนี้โดยละเอียดก็อยู่ในชาดกนะ พอฟังชาดกเรื่องนี้จบ พระเจ้าสุโธทนะก็ได้บรรลุเป็นพระอนาคามีบุคคล อืมโยมนี่อืม กี่วันมาแล้วเนี่ยโยม อ๋อเจ็ดวันนะโยมแสดงว่าเป็นวันที่เจ็ด อ่าไม่ใช่โยมวันที่แปดนะโยมนะประมาณวันที่แปดนะ ที่พระเจ้าสุโธทนะบรรลุเป็นพระอนาคามี พระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดพระบิดา ให้ดำรงอยู่ในผลสาม ผลสามมีอะไรบ้างโยมก็คือโสดาปัตติผลสกทาคามิผลแล้วก็ อนาคามิผลโยม ด้วยประการฉะนี้แล้วมีภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จกลับ กรุงราชคฤห์อีก แต่นั้นทรงรับปฏิญญาไว้กับอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เพื่อประโยชน์แก่การเสด็จมาสู่กรุงสาวัตถี ครั้นเมื่อพระเชตวันมหาวิหาร สำเร็จแล้ว เสด็จไปจำพรรษา ในพระเชตวันมหาวิหารนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่อง ย่อๆที่เป็นพุทธประวัติ ในช่วงที่พระองค์ทรง เสด็จโปรดพระ ประยุรญาติแล้วก็ ให้ท่านพระนันทะ บวชแล้วก็ให้พระราหุลบวชโยมโยมฟังแล้วก็พิจารณาดูนะอาตมาต้องการให้โยมได้เห็นตัวอย่างว่า อริยสาวกทั้งหลายเนี่ย ท่านสามารถที่จะออกบวชแล้วก็ไม่ติดในกามอย่างไรโยม ทีนี้โยมฟังเรื่องของพระนันทะต่อนะ พระนันทะอยากสึก เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน อย่างนี้นั่นแล ท่านพระนันทะ กระสันขึ้นแล้ว จึงบอกเนื้อความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายว่าผู้มีอายุ ข้าพเจ้าไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถที่จะ สืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ ข้าพเจ้าจักกล่าวคืนสิกขาแล้วสึก โอ้โยมก็เป็นธรรมดานะ <laughs> คือไม่ได้บวชด้วยศรัทธาโยมบวชเพราะจำใจโยมนะ ไม่กล้าขัดพระดำรัสของพระพุทธเจ้าก็เลยบวชโยม ก็ไม่เป็นอันทำสมณธรรมนะก็คงจะ นึกถึงเจ้าสาวที่อยู่ที่นิเวศโยมเนาะ ก็คิดว่าคงจะสึกแน่ๆแล้วโยม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับความเป็นไปนั้นแล้วรับสั่งให้หาท่านพระนันทะมาเฝ้าแล้วตรัสคำนี้ว่า จริงหรือนันทะ ได้ยินว่าเธอบอกกล่าวแก่ภิกษุหลายรูปอย่างนี้ว่าผู้มีอายุ ข้าพเจ้าไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ไม่สามารถจะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ ข้าพเจ้าจะกล่าวคืนสิกขาแล้วสึกหรือคือจริงหรือที่เธอกล่าวอย่างนั้นจริงหรือ ท่านพระนันทะก็ทูลว่าจริงอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสว่านันทะ ก็เธอไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถจะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ จะกล่าวคืนสิกขาไปเพื่อเหตุอะไร <laughs> ทำไมจึงอยากสึกล่ะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์ออกจากเรือน นางชนบทกัลยาณีผู้สากิยะ มีผมอันเกล้าได้กลึงหนึ่ง ได้ร้องสั่งคำนี้กะข้าพระองค์ว่าข้าแต่พระลูกเจ้า ขอพระลูกเจ้า พึงด่วนเสด็จมา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นั้นแล หวนระลึก ถึงคำนั้นอยู่จึงไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถจะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ จะกล่าวคืนสิกขา จะกล่าวคืนสิกขาสึกไปอ๋อเพราะว่า เสียงของเจ้าสาวมันดังก้องอยู่ในโสตประสาทโยมเจ้าพี่รีบกลับมานะ เจ้าพี่รีบกลับมานะ เออโยม ก็อันนี้เขาเรียกว่าติดในเสียงอะนะโยมนะที่จริงก็นึกสงสารเจ้าสาวด้วยโยม อืม พระศาสดาทรงทรมานพระนันทะ ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงจับ ท่านพระนันทะ ที่พระพาหาแล้วคือจับแขนเลยโยม นำไปสู่ดาวดึงส์เทวโลกด้วยกำลังพระฤทธิ์ อันนี้ก็เป็นอจินไตยอย่างหนึ่งนะ ในระหว่างทาง ทรงแสดงนางลิงลุ่นตัวหนึ่งซึ่งมีหูจมูกและหางขาด นั่งเจ้าอยู่บนปลายตอไม้ที่ไฟไหม้ ในที่นา ในนาที่ไฟไหม้ แห่งหนึ่งแล้ว ทรงแสดงนางอัปสรห้าร้อย ซึ่งมีเท้าดังเท้านกพิราบ ทำไมจึง เปรียบเทียบกับเท้านกพิราบ นกพิราบโดยปกติจะมีเท้าสีแดงนะส่วนพวกนางฟ้าก็จะมีเท้าสีแดงเท้าอ่อนบอบบางมากว่างั้นเถอะโยม นะได้แสดงนางอัปสรห้าร้อยซึ่งมีเท้าดังเท้านกพิราบผู้มาสู่ที่บำรุงของท้าวสักกะเทวราช ในภพดาวดึงส์ คือพาไปดูนางฟ้าว่างั้นเถอะโยมนะอย่าคิดมากเลยนะแค่นางชนบทกัลยาณีจะสวยอะไร ไปดูนางฟ้าดีกว่า ก็แลคั้นทรงแสดงแล้วก็ตรัสอย่างนี้ว่านันทะ เธอสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ฝ่ายไหนหนอแลมีรูปงามกว่าน่าดูกว่าและน่าเลื่อมใสกว่ากัน นางชนบทกัลยาณีผู้สากิยะหรือว่านางอัปสรห้าร้อยซึ่งมีเท้าเช่นกับ เท้านกพิราบนี้ <laughs> นะนางชนบทกัลยาณีกับนางฟ้านี่ใครสวยกว่ากัน พระนันทะได้สดับพระพุทธดำรัสนั้นแล้วก็ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนางลิงลุ่น มีหูจมูกและหางขาดนั้น แม้ฉันใดข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นางชนบทกัลยาณีผู้สากิยะ ก็เหมือนกันฉันนั้น เพราะการเปรียบเทียบกัน นางย่อมไม่ถึงการนับบ้าง ไม่ถึงเสี้ยวหนึ่งบ้าง ไม่ถึงส่วนหนึ่งบ้างแห่งนาม แห่งนางอัปสรห้าร้อยนี้ ที่แท้นางอัปสรห้าร้อยนี้แล มีรูปงามกว่า น่าดูกว่าและน่าเลื่อมใสกว่าโอ้โหโยมเทียบเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยนะ ระหว่างนางฟ้ากับนางอืม ชนบทกัลยาณีเนี่ย เปรียบเทียบก็เหมือนกับนาง ลิงรุ่นตัวนั้นนั่นเองนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่านันทะ เธอจงยินดี เธอจงยินดีนันทะเราจะเป็นผู้ประกันของเธอ เพื่ออันได้ เฉพาะอาเฉพาะ นางอัปสรห้าร้อย ซึ่งมีเท้าดุจเท้านกพิราบ คือให้ยินดีในเพศพระนี่แหละ ถ้าเธอยินดีในเพศพระเนี่ยเราจะเป็นผู้รับประกันว่าเธอจะได้ นางอัปสรห้าร้อยเนี่ย เป็นบริวารหรือเป็นบาทบำเรอว่างั้นเถอะโยม ทีนี้ท่านพระนันทะก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประกันของข้าพระองค์ เพื่ออันได้เฉพาะ นางอัปสรห้าร้อย ผู้มีเท้าดุจเท้านกพิราบไซ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์จักยินดีในพรหมจรรย์เออโยม ยอมบวชต่อนะ ถ้าหากว่าบวชแล้วได้นางฟ้าเป็นบริวารโยม ภิกษุทั้งหลายก็ไป ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพา ท่านพระนันทะ ไปหายวับ ไปในที่นั้นได้ปรากฏในพระเชตวันดังเดิมอันนี้ก็เป็นอจินไตยนะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรคิดเรียกว่าพุทธวิสัยแล้วก็ฌานวิสัยโยมวิสัยของพระพุทธเจ้าหรือว่า วิสัยของผู้ได้ฌานเนี่ย ผู้ที่ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าผู้ที่ไม่ได้ฌานก็อย่าไปคิดมากโยม ถึงคิดอย่างไรก็ตอบตัวเองไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างท่าน นี้พระองค์ก็ทรงใช้อิทธิฤทธิ์ พาพระนันทะไปสวรรค์แล้วก็นำกลับมายังวัดเชตวันดังเดิม ภิกษุทั้งหลาย ได้สดับ แล้วว่า ข่าวว่าท่านนันทะ เป็นพาดาคือน้องชายนะ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า โอรสพระนานาง ประพฤติพรหมจรรย์ เพราะเหตุแห่งนางอัปสรทั้งหลายในว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นผู้ประกันของพระนันทะนั้น เพื่ออันได้เฉพาะนางอัปสรห้าร้อย ผู้มีเท้าดุจ เท้านกพิราบ ภิกษุทั้งหลายก็ พูดคุยกันนะว่าท่านพระนันทะเถระเนี่ย ประพฤติพรหมจรรย์ ก็เพราะอยากจะได้นางฟ้ามาเป็นบาทบำเรอ ก็คุยกันไปทั่ววัดโยม ท่านพระนันทะ สำเร็จอรหัตผล ครั้งนั้นแลพวกภิกษุ ผู้สหาย ของท่านพระนันทะ เรียก ท่านพระนันทะด้วยวาทะว่า คนรับจ้าง ด้วยวาทะว่า คนอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงไถ่ไว้บ้าง ในว่าท่านพระนันทะเป็นคนรับจ้างในว่าท่านพระนันทะ เป็นผู้อันพระศาสดาทรงไถ่ไว้ พระนันทะ ประพฤติพรหมจรรย์ เพราะเหตุแห่งนางอัปสรห้าร้อย ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็น ผู้ประกันของเธอเพื่ออันได้เฉพาะ นางอัปสรห้าร้อย ผู้มีเท้าดุจเท้านกพิราบ ภิกษุทั้งหลายก็คุยกันนะ คุยกันว่าพระนันทะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้น ดังที่โยมได้ฟังมา ครั้งนั้นแลท่านพระนันทะ ขวยเขิน ละอายรังเกียจด้วยวาทะว่าคนรับจ้าง ด้วยวาทะว่า คนที่พระศาสดาทรงไถ่ไว้บ้าง ของเหล่าภิกษุผู้สหาย จึงได้เป็นผู้ผู้เดียวหลีกออกไปแล้วไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปอยู่ ต่อการไม่นานเลยก็ทำให้แจ้งซึ่งที่สุดพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ซึ่งกุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชไม่มีเรือนโดยชอบต้องการ คือปรารถนาความเป็นพระอรหันต์นะจึงได้บวชเนี่ย ด้วยความหมายถึงว่า กุลบุตรที่ออกจากเรือนบวชนั้นจะมีเป้าหมายสูงสุดคือบรรลุอรหันต์เนี่ยนะท่านก็ได้บรรลุเป้าหมายสูงสุด ของบรรดากุลบุตรทั้งหลายที่ ตั้งเจตนาออกบวชโยม นะ ด้วยความรู้ยิ่งเองสำเร็จแล้วอยู่ในทิฏฐธรรม คือในชาตินี้นะรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มี คือกิจที่จะมาเจริญวิปัสสนาเพื่อละกิเลสหมดแล้วนะสำเร็จกิจแล้วว่างั้นเถอะ เป็นอันว่าท่านพระนันทะได้เป็นพระอรหันต์องค์ใดองค์หนึ่งในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ครั้งนั้นเทวดาองค์หนึ่ง ยังพระเชตวันทั้งสิ้นให้สว่าง ในส่วนแห่งราตรี เข้าไปเฝ้าพระศาสดาถวายบังคมแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านพระนันทะ เป็น พระพาดาของพระผู้มีพระภาคเจ้า โอรสพระนานางทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยความรู้ยิ่งเองสำเร็จแล้วอยู่ในทิฏฐธรรม ญาณได้เกิดขึ้นแม้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าเหมือนกันว่านันทะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยความรู้ยิ่งเองสำเร็จแล้วอยู่ในทิฏฐธรรม ตอนนี้แม้เทวดาไม่มาทูลนะโยมพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงรู้แล้วล่ะว่านันทะ นั้นได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านพระนันทะแม้นั้นโดยล่วงไปแห่งราตรี เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วได้กราบทูลคำนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นผู้ประกันของข้าพระองค์เพื่ออันได้เฉพาะ ซึ่งนางอัปสรห้าร้อย ซึ่งมีเท้าดุจเท้านกพิราบ ด้วยการรับรองใด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เปลื้องพระผู้มีพระภาคเจ้า จากการรับรองนั่น คือไม่เอาแล้วนะไม่ต้องเป็นผู้ประกันให้ข้าพระองค์แล้วว่างั้นเถอะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่านันทะแม้เราก็กำหนดใจ ของเธอด้วยใจของเราทราบแล้วว่านันทะทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ <coughs> ก็เหมือนกันนะโยมนะ ครั้งนั้นแหละพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทราบเนื้อความนี้แล้วทรงเปล่งอุทาน ในเวลานั้นว่า เปลือกตมคือกาม อันผู้ใดข้ามได้แล้ว หนามคือกามอันผู้ใดย่ำยีได้แล้ว ผู้นั้นบรรลุความสิ้นไปแห่งโมหะ ย่อมไม่หวั่นไหว ในเพราะสุขและทุกข์ โยม ตรงนี้ก็ ข้อความ ก็ยังมีอีก พอสมควรนะแต่ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องตัวของพระ นันทะเองนะโยมนะเวลาก็ หมดแล้วหมดลงแล้วโยมนะยังไง ญาติโยม ก็ติดตามรับฟัง ธรรมะจากพระไตรปิฎก ได้ใหม่นะโยมในวันต่อไปสำหรับเรื่องของพระนันทะ ที่ท่านไม่ติดในกามอย่างไรเนี่ย กามบุคคลใดข้ามได้แล้ว อย่างไร ไม่ยินดีแล้วอย่างไรเนี่ยมีอานิสงส์อย่างไรในพระคาถาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส เปล่งอุทานตรงนี้โยมก็พิจารณาดูนะโยมนะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมนะอาตมาภาพพระ ปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบ แต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร